ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆ Fc นะครับ มื้อนี้มาเฮ็ดคลิปนะครับโดยที่ว่าบ่มีไมค์นะครับก็สิฮ้องเสียงดังแน่นะครับเพราะว่าเอาอีกแล้วนะครับเพิ่งซื้อมาใหม่ๆนะครับไมค์ผม ท่อแกนกลางทับใส่ครับหมุนอับยับเลยนะครับผมตั้งไว้นะครับดีว่าโทรศัพท์บ่พังนะครับ ถอยไปตำท่อแกนกลางนะครับ พังเลยนะครับ โอ้ย นะครับ ก็ได้มาบอกกันว่า วิดีโอ สองสามมือนี่ไปต่อไปรอจนไมค์มาผมสั่งแล้วล่ะครับจนไมค์มากก็สิได้เข้าสู่ปกติผมก็พยายามเฮ็ดคลิปต่อเนื่องนะครับแต่ว่า ก็สิมีเสียง บ่ดีแน่เสียงเสียงคอยแน่จังซี่นะครับก็ขออภัยแน่นะครับ มื้อนี้ก็ได้มาเปิดเตาให้เบิ่งเพราะว่า อันที่จริง เป็นเตาที่ว่าผมเลี้ยงไม้ ค่อนข้างที่ว่าใส่ใจนะครับ เป็นไม้ที่ว่าผมเคยเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการปิดเปิด เตานะครับเป็นไม้ คูณนะครับ Fc คงจำได้อยู่นะครับ ก็อยากให้เปิดมาเปิดให้เบิ่งนะครับเพราะว่าหมู่ว่านนี่ได้ประสบการณ์จากการเผานะครับเพราะว่า ก็คือ ไม้สดนะครับ เราเอามาอบก็คายแก๊สเร็วอยู่นะครับแต่ว่ามันมีข้อแตกต่างก็คือ มันสิโดนแน่นะครับโดนยาวเลยมื้อวานนี่ก็ จุดเตาหกโมงเช้านะครับแล้วก็ เผาเสร็จพุ่นเที่ยงนะครับเสร็จพอดีปิดเตานะครับก็ใช้เวลาโดนนะครับมีข้อแตกต่างก็คือ ไม้สดอ่ะมันสิ ยาวนะครับ คายแก๊สยาวว่าซั่นเถอะครับเดี๋ยวมาเบิ่ง ถ่านกันครับ โอ้คุณ โอ้ งามดีอยู่ครับ พอใจครับพอใจ อืมขนาดผม อันนั้นแล้วได้เนี่ย คุณ เดี๋ยวเดี๋ยวรอจักพักนะครับ โอ้งามงามครับสมกับผมเลี้ยงไม้อยู่ งามขนาดเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิยกมาค่อยๆนะครับ ทะนุถนอมในจักหน่อยโอ้เป็นไม้ คูณนะครับอย่างดีเลย ครับ งามงามนะครับ เป็นไม้สดครับ โอ้แสงก็พอแสง นะครับนี่ ไม้ดีอยู่นะครับ เพราะว่าผมคุ้มเอาหมู่ว่านนี่นะครับ ครับ ไม้อยู่ไม้ดีอยู่ครับเพราะว่ามันเลี่ยงเต็มนี่นะครับ มันอาจสิยุบลงไปแหน่จักหน่อยเดี๋ยวผมจะเอาอันใหญ่ให้เบิ่ง นี่ครับ เห็นบ่ ครับ อันนี้อันใหญ่ ไม้ดีอยู่ครับ แต่ว่า ข้อแตกต่าง ไม้คูณนี่บ่คือไม้มะขามนะครับเวลามันเป็นถ่านแล้วมัน มันมีแตกแตกอยู่แบบนี้นะครับ แสงก็ได้ ครับนี่ มันมันสิแตกแตกแตกเป็นย่อยๆไปนะครับแต่ว่าไม้มะขามนี่มันสิ ถ้าแตกก็คือแตกซีกยาวแต่ว่ามันบ่ย่อยแบบนี้นะครับ มันอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ